พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต 2 จรวรรค 7 ปฐมอคติสูตร ว่าด้วยอคติสูตรที่ 1 17 ภิกษุทั้งหลาย การถึงอคติ ในวงเล็บความลำเอียง 4 ประการนี้ การถึงอคติ 4 ประการอะไรบ้างคือ บุคคลย่อมถึง 1. ฉันทาคติ ในวงเล็บ ลำเอียงเพราะชอบ 2. โทสาคติ ในวงเล็บ ลำเอียงเพราะชัง 3. โมหคติ ในวงเล็บ ลำเอียงเพราะหลง 4. ภยาคติ ในวงเล็บ ลำเอียงเพราะกลัว ภิกษุทั้งหลายการถึงอคติ 4 ประการนี้แล บุคคลใดละเมิดความชอบธรรมเพราะฉันทาคติโทสาคติ โมหคติภยาคติ ยศของบุคคลนั้นย่อมเสื่อม ดุจดวงจันทร์ข้างแรมฉะนั้น ปฐมอคติสูตรที่ 7 จบ